สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ มีทั้งแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ได้นะครับ หลักสูตรก็โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับ หลักสูตร หก เดือนเรียนทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็หลักสูตรสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานแล้วนะ ก็คือเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ก็หลักสูตร หก เดือนเช่นเดียวกัน ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีทั้งแบบเข้ามาเรียนในห้องได้ และ สำหรับท่านที่ยังไม่สะดวกสามารถติดตามเรียนทางออนไลน์ได้นะครับ สนใจติดต่อไว้นะครับ ชั้นเรียนก็อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามนะครับ ก็ตรงโลหะปราสาท นะครับ ตรงผ่านฟ้านะครับ สนใจมาเรียนได้สอนโดยท่านอาจารย์วิทูรบุญชัยศรี อุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ท่านนายกสมาคมก็คือท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์ตั๋งจั๋งหนับก็เป็นผู้ช่วยสอนนะก็มา เรียกว่ามา ร่วมเรียนกันนะ ใครที่ถูกใจสไตล์การพยากรณ์นะครับของผมนะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษาแนวทางโหราศาสตร์ไทยได้นะครับ แล้วก็เรียนจบสามารถมีใบประกาศ รับรองจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ด้วยนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็รูปภาพผลงานของคอร์สที่เปิดไปแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับ ใครสะดวกมาชั้นเรียนได้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มดีขึ้นก็ มาได้ ส่วนใครที่ยังไม่สะดวก หรือสะดวกทางออนไลน์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ค่าเรียนก็ แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนะหลักสูตร หก เดือนนะ แปดร้อย บาทต่อเดือนก็ครบคอร์สก็ สี่พันแปดร้อย บาทครับนะทั้งสองเลยใครที่เขาเรียกว่ายังไม่มั่นใจก็มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ มาเรียนตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็เราก็จะสอนให้แบบเขาเรียกว่าตั้งแต่พื้นฐานกันไปเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ โชคลาภวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงรายปักษ์นะครับ ครึ่งเดือน หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการได้นะ ตามเลขข้างล่างเลยนะครับ ก็ใครเรียกว่า ถูกใจกันนะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันก็ยินดีครับผม ชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่เรือนการเงินช่วงนี้ คิดอ่านเรื่องการเงินดีเลยทีเดียวนะก็เป็นช่วงแสวงหาเรื่องของเงินทองนะจากที่ว่าตั้งหลักตั้งมั่นในเดือนที่ผ่านผ่านมานะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มที่จะเขาเรียกว่าตั้งหลักได้ก็เริ่มออกเดินทางพญาราชสีห์ออกล่าเหยื่อนะเรียกว่าหาเงินหาทองและดาวการเงินก็คือดาวพระพุธก็เป็นเกษตรนะครับ วันที่หนึ่งตุลานี่พระจันทร์อยู่ภพวินาศนะแต่เป็นเกษตรก็ไม่เป็นไรถือว่าหนุนดวงนะครับ ดาวอังคารนะก็ยังอยู่เรือนการเงินอยู่ดาวพระศุกร์ครับศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศแห่ นะครับดาวพฤหัส นะตกอริแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาแต่อย่าไปกลัว เนี่ยเป็นช่วงที่ เจออุปสรรคปัญหาแก้ไขแล้วสำเร็จเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนอริ เป็นเกษตรครับก็คือดาวพระเสาร์พฤหัสคือดาวแห่งปัญญานะดาวแห่งปัญญาความรู้เก่าๆนะดาวพฤหัสมาจากภพมรณะ เก่าผสมใหม่นะเพราะอะไรดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวเจ้าเรือนมรณะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เรียกว่าเป็นราศีแห่งความเป็นผู้นำ เป็นราศีแห่งผู้ล่า ฉะนั้น ปัญญาความรู้ความสามารถมีติดตัว นะทั้งสิ่งใหม่และสิ่งเก่า เอามาแก้ปัญหา นะครับซึ่งปัญหาเนี่ยดาวเสาร์ก็คือ ความลำบากความทุกข์ยากความอดทน นะประสบผลสำเร็จ เพราะอะไรเพราะว่าการโคจรของดวงดาวมันบ่งบอกว่า ดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่แปด พฤศจิกายนเท่านั้นย้ายมาตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยานะครับยี่สิบแปดกันยาแล้วก็มาถึง เข้ามาอยู่ที่ราศีมังกรภพอรินะปัญญาความรู้ความรู้เก่าความรู้ใหม่ นะทั้งผู้สนับสนุนทั้งผู้ที่มีอายุมากกว่าทั้งผู้ที่มีอายุอ่อนกว่าบุตรบริวารและผู้ที่ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ก็สามารถดึงมาช่วยเหลือได้แก้ปัญหาครับเดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบหก ตุลานะดาวพฤหัสจะเดินหน้าคือเขาถอยหลังมาก่อน ตอนแรกมันเล็งลักดีนะครับ ตอนนี้เขาถอยหลังมาแต่เป็นการถอยหลังแบบเข้าใจไหมตั้งหลัก ถอยหลังมาเพื่อจะวิ่งก้าวกระโดดต่อไปเพราะเขามาแค่เดือนเดียวแล้วเขาขยับดีดกลับเข้าไป ในวันที่แปดพฤศจิกาแต่จริงๆแล้วเขาเดินหน้าตั้งแต่ยี่สิบหก ตุลาแล้วพอยี่สิบหกตุลาเดินหน้าไปปั๊บเนี่ยทีนี้ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกแก้ไขให้ได้ดีนะครับพระจันทร์อยู่ภพวินาศวันที่หนึ่งพอวันที่สิบห้าไปไงเล็งลักนะถือว่าโอเคนะครับ ดาวศุกร์ดีครับเป็นสามจากเจริญยิ่งยศแห่เห็นไหม ถือว่าดวงชะตายังไม่ได้เสียหายหรืออะไรเลยนะครับอ่ะดูวันที่หนึ่ง ตุลาคมที่หนึ่งตุลาคมเป็นวันศุกร์ครับ เป็นวันศุกร์ อ่าหนึ่งตุลาเป็นวันศุกร์นี้พอเป็นวันศุกร์ปั๊บเนี่ยนะ ดาวสีของวันคือดาวพระอังคาร อังคารมาอยู่หน้าลัคนาเห็นไหมมาอยู่ในเรือนการเงินและตัวเองก็อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเห็นไหมชัดเจน วันศุกร์ใช่ไหมอ้าวศุกร์สามเป็นเกษตรด้วยเออนี่คือวันที่หนึ่งนะครับ วันดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าราศีพิจิกเนี่ยวันที่สามตุลานะวันที่หนึ่งก็ถือว่าโชคลาภยังยังชัดเจนศุกร์ยังเป็นปทุมเกณฑ์ ย้ายไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอ่าถือว่าดีนะครับแล้วเวลาประสงค์ล่ะสิบหกนาฬิกาถูกไหมสิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งตุลา ลัคนาสถิตที่ราศีกุมนะภพปัตตนินะแล้วเขาอยู่นวางลูกแรก นวางลูกแรกเป็นนวางของดาวศุกร์ครับ อ่านะหนึ่งราศีเนี่ย มีสามสิบองศามีเก้านวางในแต่น นวางเนี่ยนะจะมีดาวประจำนวางเขาเรียกว่าดาวเจ้านวาง ดาวเจ้านวางของตัวที่ลัคนาสถิตอยู่เลยอยู่เลยเนี่ยก็คือ ดาวพระศุกร์นั่นเองนะทีนี้ราศีกุมก็อยู่ในเรือนราหูใช่ไหมงั้นราหูก็ส่งผล ราหูก็ส่งผลเหมือนกันแต่ยังไม่ชัดเท่านวางนวางนี่คือเจาะลึก ดาวศุกร์เด่นเห็นไหมเพราะอะไรวันศุกร์ นะหนึ่งตุลาเป็นวันศุกร์สองดาวศุกร์เป็นเกษตรสามอยู่ในนวางศุกร์ ชัดเจนนะดาวศุกร์เด่นมากนะครับสำหรับสำหรับวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับ ดาวอังคารก็คือดาวสีของวันมาอยู่ในเรือนการเงินนะดาวสีมาอยู่ในเรือนการเงินและเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่เนี่ยโชคลาภเรื่องเงินทองคือต่อให้เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคจะยังไม่เข้าเป้าแต่เรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องรายได้ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ยิ้มเลยนะเดือนนี้ถือว่ามีดี ไปได้ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะใช้ได้ครับไม่ต้องกลัวนะ ดาวพุธอ่ะดาวพุธก็เด่นเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเกษตรเป็นมหาอุดที่สำคัญเขาพักองศาอยู่ด้วย พักองศาแปลว่าอะไรเขารอเนี่ยไม่ไปไหนเดี๋ยวก็ต้องมานะ พุธเนี่ยหลบอยู่หลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เขามาเป็นเกษตรและมหาอุดและเขาพักองศาก็แสดงว่าเขารอที่จะที่จะปรากฏโฉม นะครับดังนั้นดาวพุธเนี่ยประมาทไม่ได้อเด่นสุดคือดาวศุกร์นะครับรองลงมาคือดาวอังคารนะครับดาวพุธเป็นดาวการเงินของท่าน เนี่ยถือว่าดี นะครับอันนี้คือเด่นๆเลยนะอ่าประมาณนี้ที่เหลือก็จับคู่นะจับกับคือโอกาสในเรื่องของโชคลาภที่จะเป็นตัวเลข ผานาทีต่างๆเนี่ย บอกตรงๆก็คือศูนย์ถึงเก้ามาได้หมดเพียงแต่ว่าเราคัดที่มันเด่น เด่นในเรื่องของ ดวงดาวที่ปรากฏในวันนั้น นะครับที่เหลือท่านก็ สามารถจับคู่ผสมกันได้นะครับจับคู่ผสมกันได้ตามเขาเรียกว่าตามที่ถูกใจ นะครับตามที่ถูกใจเลย พันธุดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุนะเด่นอย่างนี้เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยหมายความว่าเรื่องของ บ้านรถนะเลขบ้านเลขรถมีโอกาสนะครับมีโอกาสเลยทีเดียว ก็ถือว่าใช้ได้ก็ลองดูนะเอามาผสมดูถ้าเกิดตรงกับ สามตัวหลักนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าเกิดว่า มีเลขบ้านเลขรถอีกชุดหนึ่งต่างหากเนี่ยผสมผสานกันผสมผสานกันแล้วก็หรือว่าแยกชุดกันไปก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องเงินนะดี นะเรื่องเสี่ยงโชคจะมีหรือไม่มี ก็แล้วแต่แต่เรื่องการเงินดีแน่นอนเงินก็อาจจะได้จากการงานเงินก็อาจจะได้จากการทำธุรกิจค้าขายหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดูดีครับไม่ต้องกลัวนะดวงชะตาถือว่าเข้มแข็งแล้วก็ใช้ได้ ดีเลยทีเดียวนะดาวศุกร์นะดาวศุกร์ย้ายไปวันที่สามตุลาก็ไม่เสียหายนะดาวศุกร์ธาตุน้ำนะอยู่ในเรือนธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน การงานเนี่ยมั่นคงนะเพราะว่าเขาอยู่ถูกธาตุ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับและเขาสลับเรือนกับอังคาร ดีนะครับเดี๋ยวดาวอังคารก็จะย้ายประมาณครึ่งเดือนหลังเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่มีบทบาทตอนนี้คือ เรื่องการเงินนะดูดีเลยทีเดียวแหละเห็นไหมดาวศุกร์มันย้ายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ย้ายมาอยู่เรือนอังคารอังคารมันอยู่ในเรือนการเงินนะและดาวการเงินก็เป็นเกษตรเป็นอุด และตัวเองก็กำลังโฟกัสเรื่องเงินทองอยู่ด้วยเพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับส่วน หน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยแก้ไขครับไม่ต้องกลัวนะ ดาวพฤหัสเนี่ยมาช่วยมาช่วยปราบเขาเรียกว่า ปราบอริ มาช่วยแก้ปัญหาแต่การแก้ปัญหานั้นต้องเป็นการแก้ปัญหาที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ถูกที่ควรนะใช้ปัญญาใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะใช้คุณธรรมใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาและจะสำเร็จดาวเสาร์เป็นเกษตรครับนะยังไงก็โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในรอบครึ่งเดือนนี้แล้วก็โชคของวันที่หนึ่งตุลาคมดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับดูดีเลยทีเดียวแล้วว่าอะไร ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมเป็นเกษตรเป็นอุดอยู่ในเรือนการเงินไม่มีโชคได้ยังไงนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว คือภาพรวมดี เรื่องเงินนะครับ จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลอย่างน้อย การเงินโดยหลักของท่านเนี่ย ดูดีครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจอยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็สนับสนุนเป็นผู้มีพระคุณได้ยังไงต้องขอขอบคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ